เจ้าหน้าที่กรรมาธิการได้ เรียนเชิญท่านผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยมาให้ความเห็น
ได้ครับพี่เดี๋ยวผมลองเช็คตารางแต่ยังไงเดี๋ยวผมส่งทางเรียนไปขออนุญาตก่อนนะ
ตอบข้อซักถามใน ประเด็นที่เกี่ยวข้องกับ
โอเค ได้ครับพี่
ร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้นะครับ
ได้
ทราบจากทางทีมงานของผมที่มาร่วมประชุมว่าท่านคณะกรรมาธิการได้ฝากโจทย์อย่างน้อย2ข้อไปทางธนาคารแห่งประเทศไทย โครงการลงทุนโครงสร้างพื้นฐาน2ล้านล้านบาทเนี่ยจะมีผลกระทบต่อสภาพคล่อง และอัตราดอกเบี้ยในตลาดการเงินอย่างไรนะครับ แล้วก็โจทย์ข้อที่2ก็ คือผลต่อการขยายตัวทางเศรษฐกิจและเงินเฟ้อนะครับโดยเฉพาะในระยะใกล้คือปี56กับ57นะครับ สำหรับในโจทย์ข้อที่1เนี่ยก็ ความเห็นของธนาคารแห่งประเทศไทยขณะนี้เป็นอย่างนี้นะครับ ว่าถ้าแผนการ ที่จะต้องกู้เงินจำนวนสูงเนี่ยนะครับ สามารถที่จะกระจายออกไปได้ตามแผนงานคือ7ปีเนี่ยนะครับถ้ากระจายออกไป7ปีเนี่ย ก็จะไม่สร้างแรงกดดันต่อสภาพคล่อง ในระบบการเงินมากนักนะครับ เหตุผลเบื้องต้นก็เป็นอย่างนี้นะครับถ้าใช้ตัวเลขง่ายๆเฉลี่ย7ปี 2.2 ล้านล้านก็จะตกปีประมาณสัก 300,000 ล้านบาทนะครับตัวเลขที่ปรากฏอยู่ในเอกสารที่ สำหรับโจทย์ข้อที่2เนี่ยทางธนาคารแห่งประเทศไทยใช้ข้อสมมุติเบื้องต้นอย่างนี้นะครับ คือเอาตัวเลขประมาณการการลงทุนเนี่ยที่ทางรัฐบาลได้เตรียมไว้แล้วก็เผยแพร่เนี่ยนะครับ แล้วเรา สมมุติว่าทำได้ 40% นะครับ ในปี 56 กับ 57 ผลก็จะออกมาตัวเลขตามตารางนี้นะครับ 56 กับ 57 คือเอาตัวเลข 56 ตัวเลข 57 ที่ตั้งใจเอาไว้เนี่ยแล้วเราคูณ 0.4 ไป แล้วก็ใส่เข้าไปใน โมเดลทางเศรษฐกิจของเราเนี่ยก็จะออกมาเป็นตัวเลขการขยายตัวอย่างนี้กับ อัตราเงินเฟ้อพื้นฐานกับทั่วไปอย่างนี้สำหรับปี 56 เนี่ยผลเนี่ยน้อยนะครับเพราะว่า ตามแผนก็ไป ตามแผนคือกะจะลงทุนไตรมาส 4 นะครับก็ทอดไปทางปลายปีเพราะฉะนั้นผลต่อเศรษฐกิจเนี่ยน้อยมาก
ประเด็นเรื่องของสภาพคล่องก็เป็นหนึ่งในประเด็นที่ทางกรรมาธิการได้ มีข้อสงสัยนะครับว่าการกู้ยืมเงิน2ล้านล้านบาทนั้นจะมีผล ต่อสภาพคล่องในระบบอย่างไร แล้วก็โดยเฉพาะมีผลต่อความจำเป็นในการใช้เงินโดยภาคเอกชนในช่วงระยะเวลาเดียวกันอย่างไรภาระงบประมาณในเรื่องของงบ ค่าดอกเบี้ย ในช่วง 50 ปีข้างหน้าอาจจะเพิ่มขึ้นเป็นหลักล้านล้านบาทได้นะครับจึง
กลางก็พยายามจะดู ด้านที่เราเรียกว่าปริมาณเงิน ในระบบนะครับ กับอีกด้านหนึ่งก็คือกิจกรรมทางเศรษฐกิจจริง พยายามให้สมดุลกัน นะครับ เพราะว่าด้านการเงินเนี่ยมันเป็นเรื่องสมมุติ ถ้าไปเพิ่มเยอะๆ ไม่สอดคล้องกับ ทางด้านเศรษฐกิจจริง ราคาก็จะเปลี่ยนแปลง